เราจะมาเฉลยคำตอบเหมือนกันคุพัน้รุ่นี้มีข้อมายว่าใดๆก็คือเห็นธบิดแม่เสือหรือซอมแม่นคนเล็กน้อยกำลังกินนะ้วก็สุดท้ายแม่นไก่ทามรวมกันแล้วจะเป็นยูเสือกินไก่มีไผ่ต่อเลยนี้ได้และคำตอบท้ายคลิปที่พันมาเราก็ได้เฉลยไปแล้วเนาะเสือกินไก่เนาะและววันนี้เราจะมาเปลี่ยนคำถามจะ นำตุกตัานมาเป็นแขวงในสมบัวเราว่าจะเป็นคำถามสดในั้นให้ทุกคนติดตามมาสมใยประกาตอกมา้นไปพร้อมเละคำถามข้อที่หนึงก็คือประเทศเรามีทั้งหมดจักแขวงมีซอยเลือดอสองซอยเนาะก็ใกล้17แขวงขอไข่ สิบแขวงคำตอบคือ17แขวงและหนึ่งนครหลวงเสร์นครหลวงจะบนน้ำเขา,าเนะในวัลสารอยู่ใส่ก็าตามพเพื่อบนรวมเขาเป็น18แขวงคำถามข้อที่2แขวงที่ง่ญ่ที่สุดในลาวเม่นแขวงใด อขอใกลแขงวิงจันร์ขอไกล้แขวงสวรรณเขตคํคำตอบก็คือแขวงสวรรณเขตเพราะแขวงสวรรณเขตเป็นเข็งที่ใหญ่สุดสบเรามีาที่ถึงเสาเอน้อยเจ็ดสิบสี่กิโลตามเมตรคำถามข้อที่สาม แขวงใดในลาวที่มีเมืองหลายที่สุดกอใกล้แขวงสวนรนเคียตขอไข่แขวง,งหลวงพบางคำตอบก็คือแขวงสวนรนเคียตมีเมืองหลายที่สุดอันดับหนึ่งในสบรลาวซึ่งมีอยู่15เมืองแต่แขวง,งหลวงพบางมีเพียงแต่12เมืองเท่านั้น ข้อทีแขวงคัมมวนมีเมืองเอกซื้อหวานแนวใดขอไกล้เมืองยมละขอไกลเมืองทาเคคำตอบคือเมืองทาเคป็นเมืองเอกของแขวงคัมมวนเลยข้อที่หเมือ,องอันวงตั้งอยู่แขวงใดขอใกล้ แขวงไซส์สมบูรณ์ขอใ้แขวงสิส้นขวางคำตอบคือยูยแขวงไซสสมบูรณ์เนาะเพราะว่าเมื่ออนุวงเป็นเมืองเอกของแขวงไซส,สมบูรณ์เลยข้อที่6แขวงเซกอองตั้งยู่ภาคใดของลาวกอใกล้ ภากางขอใข้ผักไต่คำตอบก็คืออยู่ผักไตเนาะข้อที่เจ็ดคำไปรวมนี้มีความหมายว่าแนวใด ปะะเเทศเานลวคอที่8ปดภาคเหนือของเรามี้งหมดจัดแ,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 แขวงกอใกล้เจดแขวงคอไข่แดแขวงตอบคือคอไข่เนาะมี8ดแขวง 1. แขวงคุศสลีสองแขวงหลวงน้ำทาสาม แขวงอุดอมไสี่แขวงบอกเกี่ยวหแขวงลุงหับาง6แขวงหงวพันธเจแขวงสัญญาบรีและ8แขวงสิงขวงขอที่เกา่าหุบลนี้แม่นแผนที่ของแขวงใดในสป,ปัวเรา คำตอบคือแขวงจับปลาสักแผนที่ภาคใต้ของเราคำถามคอริซิปจะเป็นคำถามให้เราตอบเองเนาะก็คือหูปลุมนี้มีความหมายว่าแนวใดถ้าตอไใ้เมนไว้เลยและคลิปหน้าจะมาเฉลยกันนำกันขอบใจ